คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยและการลาวพัฒนาของน้องสวยบ้านมารวยนะครับเนาะประจำมื้อนี้ 10 มกราคมคือกันครับ น้องสวยเด่น 247 ครับ 247 เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
วันทาสตนาคาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเทพพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัยเสด็จ